สยบทุกความท้าทาย ขีดสุดแห่งพลังความแรงสไตล์สปอร์ต กับ Seven Wonder Speed ทุกองศาคือความเร้าใจ สะกดทุกสายตา แรงอย่างมีสไตล์ Corolla Altis TRD Sportivo ใหม่
Go, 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 go.
อยากไปก็ไปกันเลย ข้างนอกมีอะไรให้ตื่นเต้นอีกเยอะ
Go, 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 go.
Suzuki Swift ชีวิตแบบเรา ชีวิต Swifter That's right.
Suzuki Way of Life.
รถยนต์ฮุนไดครับ ต้องการ
เป็นส่วนหนึ่งในการทำเรื่องดีๆให้กับสังคมครับ
ให้ผู้ดื่มได้รับผิดชอบกับสังคมบ้าง
ที่สร้างจิตสำนึก
ช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ครับ
เพราะว่าไม่อยากเห็นเหยื่อที่เกิดจากคนเมาแล้วขับค่ะ
เราก็เคยเป็นผู้ที่เมาแล้วขับ
ถ้าคนเมา
ไม่เมาแล้วขับครับ
เพื่อสังคมและคนรอบข้าง
มันอยากถามคำว่าชีวิตคุณคุณไม่ห่วง
มาช่วยกันเถอะครับ
เมาอย่าขับเถอะครับ
คุณไม่รักชีวิตตัวเองเลยเหรอครับ
เมาไม่ขับคุณทำได้
Hyundai.
รถยนต์มินิทรัค มินิแวน จากค่ายรถยนต์ตงฟงมอเตอร์
คอสมิกล้อแม็กซ์คุณภาพจาก PP Super Wheels
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการโลกรถยนต์ช่วง Formula Forum นะครับ พบกันทุกวันเสาร์5โมงเย็นครับ วันนี้ผมและคุณสาธิตศิลารักษ์ดำเนินรายการครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักเกี่ยวกับการเคลือบสี เป็นแบบเคลือบรุ่นใหม่นะครับที่เขาเรียกกันว่า Hyper Coat Pro นะครับจากดูปอง เดี๋ยวเรามาคุยในรายละเอียดนะครับว่า Hyper Coat Pro นี้มีลักษณะพิเศษแตกต่างจากการเคลือบแบบอื่นอย่างไรนะครับ
ครับ แล้วก็นี่ก็เป็นคำถามเลยนะครับ ถามท่านผู้ชมว่าเคลือบแก้ว Hyper Coat Pro ของดูปองเนี่ยนะครับแตกต่างจากเคลือบแก้วของยี่ห้ออื่นอย่างไรครับ ตอบเข้ามาทางอีเมลนะครับที่ address formula_forum.co.th นะครับภายในวันที่ 12 มีนาคมนี้ ผู้ที่ตอบถูกและโชคดีจากการจับฉลาก10ท่านนะครับจะได้รับบัตรกำนัล มูลค่า 5,000 บาทนะครับบวกกับม่านบังแดดนะครับจากไฮเปอร์โค้ดนี่แหละครับ10รางวัลครับ
ครับและในวันนี้นะครับทางรายการของเราได้รับเกียรติจากผู้บริหารของบริษัทเมืองไทยเจเนอเรลจำกัดนะครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการนะครับคุณโกมลลาภพรหมรัตนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมต้องให้ทางคุณโกมลแนะนำให้เรารู้จักบริษัทเมืองไทยเจเนอเรล
ครับ
จำกัดให้เรานิดนึงครับเพราะว่าถ้าเกิด อยู่ในสายธุรกิจเรื่องยานยนต์เนี่ยอยู่กันมานานแล้ว
ครับ อยู่มานานแล้วครับ
ครับ ครับผม
เราอยู่มานานเริ่มทีเดียวเนี่ยเราเริ่มเมื่อเกือบ 20 ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
เราอยู่ในภาพของ ผมทางผมเองเป็นผู้ชำนาญทางด้านเขาเรียกว่า engineering fabric
ครับ
หรือว่าผ้าใยสังเคราะห์ที่
เรื่องผ้าใหญ่ทั้งหลายครับ
สามารถ มีคุณสมบัติพิเศษเป็น engineering เราสามารถปรับผ้าให้มีคุณสมบัติตามที่เราต้องการได้
ครับ
อย่างเช่นกันน้ำ
ครับ ครับ
100% กันแดดกันแสง UV
ครับ
แบบประเภทที่ว่าแดดบ้านเราร้อนๆตอนบ่ายเนี่ย
ครับ
ไม่สามารถจะทะลุลงมาถึงข้างล่างได้ เรา พวก engineering fabric พวกนี้เนี่ยสมัย 20 ปีที่แล้วเราก็เอา engineering fabric มา apply ทำผ้าคลุมรถ
ครับ
เราก็แนะนำให้ตลาดผู้ผลิตผ้าคลุมรถบ้านเราทั้งประเทศ
ครับ
ก็จะทราบกันดีว่าสมัยนั้นเรามีผ้าของไทเวกของดูป้องเข้ามา
ครับ
พัฒนาจาก ผ้าที่ใช้ป้องกันสารเคมีก็เข้ามาใช้กัน
ครับ
แล้วก็ทำให้ผมทำธุรกิจประดับยนต์ แล้วก็ตั้งโรงงานทำผ้าคลุมรถ
ครับ
บริการลูกค้าในตลาด
ครับ
นะกับโชว์รูม แล้วก็สัมผัสกับผู้รักรถมาโดยตลอด
ครับ
ศักยภาพของโรงงานเราแล้วก็บริษัทของเราก็เลย มีความพร้อมในส่วนนี้นะครับ แล้วก็รู้จักกับความต้องการหรือว่าปัญหาเข้าใจปัญหาของคนรักรถมาโดยตลอด
ครับ
ก็สรุปง่ายๆก็เป็นโรงงาน
ครับ
แล้วก็มีทางด้านผ้า
ผลิตผ้าทางผ้าคลุมรถ
ผ้าคลุมรถ
คลุมรถ
ฮะ
แต่เรามีผ้าหลายชนิดมาก
ครับ
เรามีความรู้ทางด้านนี้ แล้วก็ ทำให้เราสามารถบริการลูกค้า แล้วก็แก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้ อย่างเช่น จอดรถ
ครับ
ใต้ยางไม้ จอดรถใต้แดด
ครับ
จอดรถบริเวณทะเล หรือว่าจอดรถในพื้นที่ที่มันมีสารเคมีอย่างเงี้ยฮะเราแล้วก็
ครับ ต้องเลือกผ้าในการไปคลุมด้วยใช่ไหม
ควรจะอย่างยิ่งเลยครับเพราะว่าผ้าแต่ละชนิดมีคุณสมบัติไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
เราเอาที่กันร้อนไปกันสารเคมี
อืม
กันได้แต่ไม่ดี
ครับ
หรือเราร้อนมากๆ เราเอาผ้ากันสารเคมีไปกันแดด
ครับ
ปรากฏว่ายังไงครับ
ครับ
ก็แก้ปัญหาให้รถเย็นไม่ได้
ครับ
แล้วร้อนรถสมัยใหม่สมัยนี้เนี่ยร้อนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญและแดดบ้านเราก็แรง
ครับ
ครับ
แล้วบ้านเราเนี่ยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็น
ครับ
เดี๋ยวมีฝน
ครับ
แล้วฝนมาปั๊บก็มีความชื้นตามมาอีก
ครับ
รถเราอบอยู่ในความชื้นกันน้ำได้ 100%แต่ความชื้นสะสมออกไม่ได้
อ่า อยู่ในบริเวณตัวรถ
อยู่ในตัวรถเราก็เลยผมเลยต้องไปคิด
ครับ
ค้นผ้าคลุมรถรุ่นใหม่แล้วก็ไปจดสิทธิบัตรไว้
ครับ
เรามีระบบระบายอากาศ
อ่า
เมื่อระบายอากาศได้น้ำเข้าไม่ได้
น้ำเข้าที่ตัวรถไม่ได้ถ้าเกิดคลุมผ้าผืนนี้ไป
เข้าไม่ได้
ฮะครับ
เพราะผ้าของเราเนี่ยเราออกแบบไว้ว่าไม่ให้น้ำเข้าไม่ให้น้ำผ่าน
ครับ ครับ
แต่ว่าอากาศถ่ายเทออกได้
อืมอืม
แล้วก็ความชื้นก็เลยถ่ายเทออกมาด้วย
ครับ
อืม
เหมือนกับเราใส่เสื้อถ้าเกิดเราเหนียวเหนอะหนะเราก็ใส่เราไม่สบาย
ครับ
แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกอากาศมันถ่ายเทได้นะ
ครับ
ครับ
เราก็ใส่สบายรถก็เหมือนคนนะฮะ
ครับ
อืม
ถ้ารถเขาสบายเขาก็เงางามแล้วก็รักษาง่ายใช้ทน
อื
นะฮะเราไม่ร้อนอิเล็กทรอนิกส์เครื่องไฟฟ้าในรถก็ไม่เสียไม่พัง
ม ครับ
ใช้งานทนทานไม่รวน
ครับ
ความร้อนเนี่ยก็ทำให้รถรุ่นใหม่ที่มีพวกระบบเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือไฮเทคทั้งหลายเนี่ย
ครับครับ
เราจะทำให้อายุการใช้งานเขาได้ดีแล้วก็ไม่รวนด้วย
ครับ
นะตรงนี้เราพร้อมหมดเลยที่จะทำตัดเข้ารูป
อืม
กิ้งเดียวตัดเข้ารูปเลยส่งให้ถึงที่
ตัดเข้ารูปนี่หมายถึงว่ารถเป็นยี่ห้อเป็นรุ่นนั้นเลยใช่ไหมไม่ใช่เป็นเขาเรียกเขาจะมีอะไรมีศัพท์เรียก
ตามรุ่นนั้นเลย ไ
free size อะไรเงี้ย
ม่ใช่
ใช้ได้ครอบจักรวาลซื้อมาเนี่ยใช้ตั้งแต่รถเก๋งยันรถกระบะอย่างนี้ไม่มี
ใช่ครับ <laughs> ครับถ้า
ฮะ
เราตัดเข้ารูปให้เลยฮะตัดเพียงแต่บอกว่ารถเนี่ยเรามี
ครับ
pattern รถทุกยี่ห้อในประเทศไทย
ครับ
แล้วก็เราสามารถกิ้งเดียวเข้ามาที่บริษัทบอกว่ารถรุ่นนี้ ปีนี้ เราก็ผมฝ่ายบริการลูกค้าเราก็จะจดออเดอร์ไว้รถจดรุ่นไว้แล้วก็ส่งไปที่โรงงานโรงงานก็จะไปหยิบ
ครับ
pattern
ครับ
แล้วก็ตัดเข้ารูปเย็บเสร็จส่งให้
และรุ่นที่ฮิตๆไม่มีตัด ไว้เผื่อสำรองไว้
สำรองเพื่อ หรือว่า
ฮิตมีนิดหน่อย
<laughs> นิดหน่อย
มีนิดหน่อย
นิดหน่อย
แต่ว่าเราจะไม่ทำสต็อกเยอะเ
ครับ
ครับ
พราะว่าลูกค้าเนี่ยจะใช้ถึงแม้จะเป็น pattern เดียวกันแต่มีความหลากหลายในการใช้งาน
ครับ ครับ
บางทีบอกผมมีโรงรถละผมต้องการแต่เพียงว่ามาคลุมเพื่อลดฝุ่นนิดหน่อย
เออ
ครับ
ครับ
น้ำไม่ได้เดือดร้อนเรื่องน้ำอะไรต่ออะไร
ครับ อืม
ผ้าชนิดผ้านี่แตกต่างกันมีหลายแบบ
อืม
ครับ
บางลูกค้าก็บอกว่าอยากจะเห็นข้างในนะใสนะกันน้ำเบาบาง
อืม
ครับ
เบาบางแล้วก็นุ่มนวลแล้วบางๆสวยๆสามารถเห็นรถได้เราก็มีรุ่นใสๆบางๆแต่ว่า
ครับ
อ๋อ
นุ่มนวลแล้วก็แต่กันน้ำ 100% กันฝุ่น 100%
เออ
ครับ
เออ
นะครับพวกแต่ว่าถ้าแสงทะลุได้ความร้อนก็เข้าได้
ครับ
ครับ
บางรุ่นเนี่ยของผมเป็นเหมือนกับฟอยล์เลย
อืม
แสงผ่านไม่ได้เหมือนกับฟอยล์ที่เราไปติดชั้นใต้หลังคากันความร้อนนั่นแหละเหมือนกันเลย
กันความร้อนครับ
แล้วมีรุ่นที่มันแบบว่า ได้ทุกอย่าง <laughs> มีไหมกันแดดด้วยกันสารเคมีและมีระบายอากาศด้วย
ครอบจักรวาล กัน
ได้
กันน้ำด้วยอย่างเงี้ยมีไหม
กันน้ำด้วยกันรอยขูดขีดด้วยมี
อ่า
มีเหรอ
อีกครับแต่ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเพราะความที่ว่าเราตรงจุดนี้มันก็ต้องมีหลายชั้น
อ่า ครับ
อ๋อครับ
แล้วก็วัสดุหลายตัวมาประกอบกัน
อืมอืม
ครับ
ชั้นล่างสุดก็เราเป็นชั้นเขาเรียก anti scratch
ครับ
ผ้าคลุมรถรุ่นนี้เราเรียก V coat
อืม
ครับ
นะฮะรถยี่ห้อระดับหลายๆล้านผมไม่เอ่ยยี่ห้อนะ
ครับ
อืม
ก็สั่งเราแล้วก็เราก็ทำเป็นโลโก้เย็บปักสวยๆให้
ครับ
อ๋อครับ
นะครับ ก็เป็นประจำแล้วก็เพราะว่าเราไปทดสอบกันดูแล้วเหมือนกับ คือผ่านไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าผมอยากอธิบายว่ากันฝุ่นได้ยังไงนึกถึงแปรงลบกระดานนะฮะ
ครับ ครับ
สมัยก่อนชอล์กอะชอล์ก
อ่าครับ
กระดานคือรถ
ครับ
ชอล์กคือฝุ่น
ครับ
ถ้าเราจะเอาชอล์กออกเราเอาผ้าธรรมดาหรือเอากระดาษเนี่ยหรือไปถูเพื่อเช็ดกระดานลบกระดานเนี่ยความรู้สึกเราก็คือว่าตัวชอล์กเนี่ยจะไปถูกระดาน
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราใช้แปรงลบกระดานเมื่อไหร่เราจะรู้สึกว่ากระดานเนี่ยไม่โดนขูดขีด
อ่าไอ้ฝุ่นฟอกก็ไอ้ฝุ่นช็อกก็จะเข้าไปอยู่ในแปรง
ชอล์ก เข้าไปอย่างนั้น
ครับ
เราเวลาลบเนี่ยรู้สึกว่ากระดานเนี่ยสะอาดด้วยแล้วก็ไม่มีการรอยขูดขีดกระดานเกิดขึ้น
ครับ ครับ
ตรงนี้เราเรียกชั้น anti-scratch รุ่น V-Coat ของเรามีชั้นนี้อีกหนึ่งชั้น
อืม อืม
นุ่มนวลกับสีรถมากบางทีเราล้างรถไม่
ครับ
อืม
สะอาดตัวนี้เขาก็ไม่มีผลอะไร
ครับ
ครับ
แล้วก็หนากันเคมีกันฝนกันแดด
อืม
มีช่องระบายอากาศ
ครับ
แต่ราคาก็จะ ก็ถือว่าปัจจุบันนี้ตามคุณภาพราคาแต่ก็ลูกค้าก็ใช้เยอะฮะสั่งเยอะครับลูกค้าสั่งเยอะ
ก็ตามคุณภาพ ครับ อันนี้ก็คือต้องสั่งตัด
สั่งตัดครับ
อ่า
เวลาบอกก็บอกว่าเอาแบบ
สั่งตัด
V code
รุ่นผ้า V-Coat แล้วก็รถเบนซ์รุ่นนี้รุ่นนี้รถ
อ่า ครับ
รุ่นนี้รุ่นนี้
รถนิสสันมัชก็ได้นะได้
ได้ครับได้ครับ
เออ
ได้หมดเลยเพราะว่าเรามีสิทธิ์จะรักรถอ่ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ป้องกันรถเราได้ดีด้วย
ก็ในแต่ละผ้าในแต่ละเกรดก็จะมีแตกต่างกันใช่ไหมเท่าที่ฟัง
แต่ละนะฮะใน
ในช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาเห็นคนเอาผ้า
ใน
ไปห่อรถแล้วไม่ได้คลุมรถแล้ว อันนั้น
ช่วยได้บ้าง
ใช้ได้ไหม
ช่วยได้บ้างจริงๆเนี่ย
ครับ
ถ้าท่วมไม่เยอะนะฮะได้
อืม
ครับ
ครับ
อืม
แต่ถ้าท่วมสูงขึ้นมาละลำบากมากเพราะว่าแรงดันเนี่ยเยอะ
แล้วผ้าที่เรากันน้ำได้ใช้ไม่ได้
กันน้ำได้แต่ว่าในขั้นตอนที่ว่าน้ำเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษคือมีตรงช่องอยู่ตรงไหนเนี่ยเขาก็จะ
ครับ
เข้าแทรกไปได้ครับ
เข้าไปได้ทุกทิศทุกทางทุกทิศทุกทาง
ครับ
อืม
ถ้าเข้ามาตรงๆเนี่ย กันได้หมดเพียงแต่เราจะทำยังไงห่อไม่ให้มีรอยเลย
ครับ ครับ
ก็ห่อแบบขนม
ได้แต่พอห่ออย่างนั้นปั๊บเนี่ยรถก็จะลอย
เออ เออ
อ่า
รถก็จะลอยเหมือนเรือละคราวนี้
ครับ
ครับ
รถจะเป็นเรือละรถก็
ครับ
ครับครับ
จะลอย
อืม
คราวนี้ ตรงนี้ถ้าหากว่าไม่ได้ท่วมสูง
ครับ
ตัวน้ำหนักรถเองก็จะกดแล้วก็น้ำก็จะเข้าไม่ได้อย่างเงี้ยแต่ถ้าสูงท่วมเลยอันนี้
ครับ
ก็อีกปัญหาหนึ่ง
ก็ต้องใช้ความระมัดระวังต้องใช้ความระมัดระวัง
อีกปัญหาหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือผ้าคลุมรถถ้าอย่างของเราเนี่ยก็คือกันน้ำได้จริงๆอืม
ครับ
100% 100% เลยน้ำจะไม่สามารถที่จะซึมผ่านเข้ามาได้เพราะว่าตัวเนื้อผ้าข้างในเราเป็นใยนุ่ม
ครับ
ครับ
ด้านนอกเนี่ยเราใช้ฟิล์มเนี่ยมาเคลือบทับอีกทีผมเรียนว่าเป็น
ครับ
engineering fabric
อืม
แล้วก็วัสดุที่ใช้เคลือบกับวัสดุที่เป็นตัวเนื้อผ้าเป็นวัสดุเดียวกันเวลาเคลือบแล้วก็
ครับ
จะหลอมละลายติดกันไม่มีกาวฉะนั้นเวลาไปใช้งานปุ๊บเนี่ยจะไม่มีอะไรไปเลอะตัวสีรถเลย
ครับ
เอาผ้าคลุมรถผมไปต้มเนี่ยนะก็จะไม่มีสีอะไรออกมาไม่มีกาวอะไรเลอะเทอะออกมา
ครับ
ฉะนั้นรถเนี่ยเวลาไปใช้งานในสภาพจริงเขาก็จะห่วงว่าจะมีอะไรไปติดสีรถเขา
ครับ
เราไม่มีเลย
อืม
แล้วก็แม้กระทั่งตะเข็บในการเย็บผ้าคลุมรถที่รุ่นที่กันน้ำ
ครับ
เราก็ใช้จักร High Frequency
ครับ
ไม่มีรูเข็มนะฮะ
อ่า
เราเย็บซีลเข้าไปเนี่ยเราเรียกจักรซีลติดเข้าไปเลยจนกระทั่งแม้กระทั่งรอยตะเข็บน้ำก็เข้าไม่ได้
ครับ อืมครับ
100%
ก็คือจะไม่มีรอยได้ด้วยป่ะตรงนั้น
ไม่มีเข็มรูเข็มเลยไม่มีฝีเข็มเพราะว่าเป็นการใช้
ไม่มีรอยเข็ม อ่า
คลื่นความถี่เชื่อมให้เนื้อผ้าติดกันเองโดยตัวเนื้อผ้าเอง
อ๋ออ๋อ
ฉะนั้นตะเข็บนี่ก็จะรีดติดกันไปหมดเลยครับ
อ่า
ติดไปหมดฉะนั้นรุ่นกันน้ำเราพิถีพิถันถึงขนาดนั้น
อืม ครับ
นะฮะ
แต่ว่าในเรื่องของ อากาศลมที่จะอยู่ข้างในจะออกมาข้างนอกนี่สามารถที่ออกได้ถ้าเกิดใน
ออกได้หลักง่ายจริงๆเนี่ยหลักง่ายมากเลยครับแต่ว่าผมไปจดสิทธิบัตรไว้แต่ว่า
ครับ
เราก็คือทำเป็นเหมือนกับกันศาสตร์แล้วเรามีช่องระบายลม
ครับ ครับ
นี่เป็นตัวเนื้อผ้าคลุมรถนะฮะแล้วก็มีเราเจาะรูเอาไว้ให้อากาศออกได้แต่รูเนี่ยน้ำเข้าได้
อ๋อครับครับ ถ่ายเทได้ อ่า
เราก็ทำกันศาสตร์ปิดซะ
อ๋อครับ
แล้วก็อากาศก็จะออกไปว่าฝนมาก็จะเข้าไม่ได้
อ๋อครับ อืมครับ
นะฮะอันนี้แต่ว่ามันก็มีค่าแรงแล้วก็ออกแบบและในการขั้นตอนการผลิตที่ยุ่งยาก
อ่า ครับ อืม
แต่ก็เป็นความสุขที่เราได้บริการลูกค้า
ครับ พวกผ้าทั้งหลายนี่เราใช้เทคโนโลยีจากของอะไรครับผมหรือว่ามาจากที่ไหน
หลายที่ฮะหลายที่แต่ว่าจริงๆเป็นความรู้ที่ผมได้จากเรียนตรงๆเลยนะฮะเป็นบริษัทที่ให้ความรู้ผมเรื่องนี้มากก็คือบริษัทดูปอง
อ่า ครับ ครับ อืมครับ
คือตอนนั้น
ดูปองก็เชี่ยวชาญทางด้านการทำผ้า
วัสดุ
อ่า
ทางด้านนี้นะดูปองชำนาญมาก
ครับ ครับ
ผมขอเรียนนิดนึงว่าดูปองเนี่ยผ้าตั้งแต่เสื้อเกราะ
ครับ
เคปรานี่ก็เคปรานี่เป็นแบรนด์ของดูปองนะ
ครับ ครับ
เสื้อเกราะเคปราหรือ ชุดอาบน้ำที่ผ้าสแปนเด็กอะ
จะเป็นเด็กอะไรพวกนั้นใช่ไหมครับ
นี่เส้นใยดูปองทั้งนั้น
อ่าครับ
นี่เป็นแล้วก็ตัวผ้าสปันบอลพวกผ้าไทเวกหรือผ้าซอนทาร่าที่ทำชุดหมอผ่าตัด
ครับ
มีคุณสมบัติพิเศษคือเชื้อโรคเข้าไม่ได้แต่หมอเนี่ย
ฮะ
สามารถผ่าตัดได้เพราะอากาศระบายได้แต่
ครับ
ของเหลวนะสมมติผ่าตัดมีเลือดกระเด็นมา
ครับครับ
จะไม่โดนหมอหมอก็จะออกกระจายออกไปแต่ความในการผ่าตัดต้องการความสบายเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
วัสดุที่ไฮเทคทั้งหลายพวกนี้เนี่ยนะครับ
อืม
ผมก็ได้ความรู้จากดูปองตรงนี้มาเต็มๆเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ว่าดูปองเห็นผมมาทำผ้าคลุมรถ
ครับ ครับ
รู้จักคนรักรถรู้จัก
ครับ
ลูกค้าต่างๆแล้วก็มีความเข้าใจในตัวสินค้า
ครับ
ก็เลยให้ผมเป็นตัวแทนมาพัฒนาตลาดตัว Hyper Coat ตัวนี้ด้วย
ครับ
อืม
ปัจจุบันนี้ก็คือมีผลิตภัณฑ์อยู่สองกลุ่ม
ครับ
หรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ
ก็คือมีหนึ่งผ้าคลุมรถ
ใช่ครับ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือในเรื่องของการ
ครับ
เคลือบสี
ใช่
ผ้าคลุมรถนี่เรามียี่ห้อของเราเองไหม
นะ
ยี่ห้อตรงนี้เลยครับยี่ห้อตรงนี้เลยครับ
นี่เลย
MTG ครับ
MTG นะครับ
ครับผมออโต้ซาลอนครับ
คุยตั้งนานได้จะไปหาซื้อ มีขายตามท้องตลาดไหม
ผ้าคลุมรถ จะในท้องตลาดมีครับแต่เราผลิตเป็น
ครับ
OEM ให้หลายยี่ห้อ
อ๋อครับ
ก็คือว่าที่อยู่ในห้างเนี่ยเราก็เป็นผู้ผลิตให้
ครับ
หลายยี่ห้ออยู่
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดในลูกค้าทั่วๆไปตามโชว์รูมต่างๆเนี่ย เขาก็จะสั่งเขาจะรู้ว่าจะสั่งมาที่บริษัทยังไงแต่ถ้าเกิดเป็นลูกค้าทั่วไปส่วนใหญ่จะมาทาง
อืม
อีคอมเมิร์ซหรือตลาดจะเริ่มรู้จักนะฮะแล้วก็
อืม
dealer ใหญ่ๆในร้านประดับยนต์ใหญ่ๆตามหัวเมืองเขาก็สั่งเราเป็นหลักอยู่
ครับ
แล้วถ้าเขาจะไปซื้อเนี่ย MTG Auto Salon อะไรเนี่ย
เข้าโทรศัพท์หรือเข้าเว็บไซต์ได้เลยครับ
มีไหม ซื้อตามร้านไม่มี
ตามร้านก็มีครับแต่เป็น dealer ตามร้านประดับยนต์ตามร้านประดับยนต์ใหญ่ๆนี่มีหมดนะครับ
ครับ อืม
ครับ
มีหมด
ครับ
ครับผม
พอมาเข้าถึงในส่วนของ Hypercoat
ฮะ
Pro มั้ง
ครับ
ว่าในส่วนของ Hypercoat Pro เนี่ยมันเป็นการเคลือบแบบไหน
โอ้ครับ
ครับ
Hypercoat Pro เนี่ยเป็นการเคลือบเราเรียกเคลือบสีเงาถาวรถ้าอธิบายเป็นภาษาไทย
ครับ
เคลือบสีเงาถาวรเงาถาวรในที่นี้หมายความว่าลดสกปรก เงาเคลือบเสร็จแล้วลดสกปรกเงา
ครับ
ความเงาก็จะดับจะหายไปแต่เมื่อเราล้างรถนะครับ
ครับ
ล้างรถกลับมาใหม่รถจะเงาอีกละ
ครับ
เงาเหมือนใหม่ตลอดเวลาก็คือความเงาอยู่ตรงนั้นถ้าไม่มีสกปรกไปคลุมอยู่ถ้าเราล้างทุกครั้งออกทุกครั้งก็คือรถก็จะกลับมาเงาใหม่เหมือนกัน
หมายถึงว่านี่คือรถที่เคลือบ
เคลือบ
Hypercoat แล้ว
Hypercoat แล้วฮะ
ครับ
เราก็เลย
คือเงาถาวร
เงาเคลือบสีเงาถาวรเราเรียกเคลือบแต่เราใช้คำศัพท์ง่ายๆที่ลูกค้าเข้าใจ
ครับ
ผู้บริโภคเข้าใจเราเรียกเคลือบแก้ว
ครับ
เพราะเป็นแต่ว่าเพราะว่า
ครับ
พอบอกเคลือบแก้วเนี่ยบางคนเขาบอกต้องมีส่วนผสมของส่วนผสมของจากแก้วหรือเปล่าหรืออะไรครับยังไงครับ
อ๋อไม่มีครับไม่มี
ครับ
คำว่าเคลือบแก้วเนี่ยเป็นการอุปมาอุปไมยเพราะแก้วเนี่ยสื่อถึงความแข็ง
ครับ
ความเงา
เงา
ความเรียบ ซึ่งการเคลือบ
ครับ
ตรงลักษณะสีเงาถาวร Hypercoat Pro ของดูปองเราเนี่ย
ครับ
ก็คือจะเพิ่มความแข็งให้กับชั้นสีชั้น clear แล้วก็ความหนาความเงา
ครับ
นะครับแล้วก็ ในเรื่องของพิเศษขึ้นไปอีกก็คือเรามีความลื่น ซึ่งเคลือบแก้วชนิดอื่นไม่มี
ครับ
นะฮะที่จะเคลือบตรงจุดนี้เข้ามานะฮะ
แล้วในส่วนของเงา
อ๋อคือเคลือบแก้วอย่างอื่นเงาเหมือนกัน
เงา
แต่ไม่ลื่นเท่าเรา
ครับ
อย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่ลื่นไม่ลื่นครับ
เออ
เงาแต่ไม่ลื่นเพราะว่าเขาเป็นส่วนใหญ่ถ้าเป็นระบบสีสมัยก่อนเราเรียก 2K
ครับ
นะ
ครับ
เคลือบแก้วในตลาดก็มี 1K มี 2K เหมือนกัน 1K เนี่ยเซ็ต
หมายถึงมีไอตัวส่วนผสมเขา2ส่วนหรือ3หรือ1ส่วนก็แล้วแต่ครับขึ้นอยู่กับครับครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ แต่ของเราเนี่ยเป็น TK 3K คือเราใส่ตัว
อืม
K ตัวที่3เนี่ยก็คือจะเป็นตัวสารเทฟลอน
ครับ
ครับ
ผสมเข้าไปในเนื้อถ้าอยากจะให้ดูตรงตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับ
ครับ
ดูตัวของผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ครับ
เนี่ยคือตัว A เนี่ยก็คือตัวเนื้อสาร เทฟลอนขอโทษเนื้อสารเคลือบแก้ว
ครับ
Hypercoat Pro
ครับ
ครับ
นะครับตัวนี้ปกติจะอยู่ในสภาพของเหลวนะเมื่อเราใส่สาร A